ตกลงข้าจะยอมรับคำท้าทายแทนนายน้อยของเราเอง เจ้าทำเช่นนี้เพื่อสิ่งใดกัน
ศักดิ์ศรีที่สูญเสียไปของข้าต้องได้กลับคืนมาอย่างเปิดเผยและสมเกียรติ
ดี เจ้ามีศักดิ์ศรีดี สมควรแล้วที่จะเป็นคนในตระกูลเฟิงของเรา ฮ่าฮ่าอะไรนะ อะไรเฟิงเฟิง ปรากฏว่าเขามาจากตระกูลเฟิงอย่างนั้นหรือ อ๋อเชิญเชิญเชิญเข้าไปคุยข้างในกันเถอะ ดูเหมือนว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์จะมีศัตรูที่ทรงพลังเพิ่มขึ้นอีกคนแล้วสินะ ตระกูลเฟิงในยามนี้นั้นก็เหมือนกับเสือไร้เขี้ยว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงหรอก เพราะพวกเขาสูญเสียดาบนักรบจักรพรรดิไปแล้วยังไงล่ะ เจ้า เจ้าหมายความว่ายังไง สมาคมแห่งแสงได้วางแผนที่จะเข้าสู่เมืองหลวงแห่งจักรพรรดิแล้ว และพวกเขาก็จะเข้ามาแทนที่ตระกูลเฟิงในไม่ช้า เจ้าชื่อเฟิงหาวงั้นหรือ จากประเทศเล็กๆในราชวงศ์จินงั้นหรือ นี่คือหยกจันทราสีเงินที่เป็นของตระกูลเฟิงของเราจริงๆ
อันที่จริงแล้วจี้หยกจันทราสีเงินนี้ไม่ใช่ของข้าหรอก แต่เป็นหนึ่งในบรรพบุรุษของข้าที่เขาทิ้งไว้ให้แก่ครอบครัวข้าก่อนที่เขาจะจากไป
เจ้า บรรพบุรุษงั้นหรือ นะนี่มันสายเลือดจักรพรรดิ
สายเลือดจักรพรรดิคืออะไรงั้นหรือ
สายเลือดแห่งจักรพรรดินั้นเป็นสายเลือดที่แปลกประหลาดและหาได้ยากยิ่งเทียบเท่าได้กับกายาเทวะเลย มีเพียงลูกหลานของจักรพรรดิเท่านั้นที่สามารถสืบทอดมันได้ สายเลือดจักรพรรดินั้นหาได้ยากยิ่ง แม้แต่ตระกูลเฟิงที่เป็นตระกูลจักรพรรดิโบราณเอง ในรอบหลายพันปีนั้นจะเจอได้เพียงหนึ่งคนเท่านั้น เป็นเพราะการดำรงอยู่ของผู้คนจากเชื้อสายจักรพรรดิจึงทำให้ตระกูลเฟิงของเราจึงยังคงอยู่ต่อมาได้ โดยที่ไม่โดนขับไล่ออกจากเมืองหลวงแห่งจักรพรรดิ นี่เป็นไปได้ไหมว่านี่คือจี้หยกของบรรพบุรุษเฟิงนี้ เจ้าลองหยดเลือดของเจ้าใส่จี้หยกนี้ลองดูหน่อยสิ เจ้าคือลูกหลานของบรรพบุรุษของเราใช่หรือไม่
เออใช่
งั้นไปคุยกันที่อื่นกันเถอะ
บรรพบุรุษเฟิงหนีได้ล่วงลับไปแล้วหลายปี และนี่ก็คือโครงกระดูกของเขา
เออเห็นแล้วสุด ท่านบรรพบุรุษข้าคือเฟิงเหิง ท่านจงใจปล่อยสาขาของพวกเราไว้เบื้องหลัง แล้วทิ้งพวกเราไปได้อย่างไรกัน
ผู้อาวุโสเฟิงเหิง ทำไมตอนนั้นท่านบรรพบุรุษเฟิงหนีถึงทิ้งตระกูลออกไปล่ะ
ว่ากันว่าในซากปรักหักพังแห่งหลานเย่ มีสุสานของนักบุญเปิดออก และมีสัตว์ที่ดุร้ายถูกปล่อยตัวออกมา ท่านบรรพบุรุษเฟิงนี้กลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อโลกใบนี้ ท่านจึงออกไปตามจัดการและไล่ล่ามัน คาดไม่ถึงว่าเขาจะจากไปโดยที่ไม่มีวันหวนกลับ เราได้สูญเสียนักรบจักรพรรดิแห่งตระกูลเฟิงไป สาขาตระกูลเฟิงของเราจึงตกต่ำและต้องทนใช้ชีวิตด้วยความเสียใจเรื่อยมา ตอนนี้ข้าก็อายุได้แปดร้อยปีแล้ว อีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้าข้าจะเข้าสู่พื้นที่แห่งชีวิต เพื่อไปตามหานักรบแห่งจักรพรรดิของตระกูลเฟิง
นักรบจักรพรรดิที่ท่านหมายถึงคือดาบอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้ว หรือว่า
นั่งแปลมาตั้งนานเพิ่งรู้ว่านักรบจักรพรรดิก็คือดาบนี่เอง
นี่มันนี่มันดาบศักดิ์สิทธิ์อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลเฟิงนักรบแห่งจักรพรรดิ
ผู้อาวุโสไม่ต้องกังวล บรรพบุรุษเฟิงหนีเป็นหนี้ตระกูลเฟิง ดังนั้นข้าจะชดเชยแทนเขาเอง